อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเม ภันเต โหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะ ภันเต เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
มีสอบแค่สองคน นอกนั้น สององค์ไปหาหมอ แล้วก็ อีกคนหนึ่งไม่เข้าสอบ สองคนไม่เข้าสอบ สอบแค่สองคน นักเรียนออนไลน์ ทำข้อสอบทันเวลาเรียกว่าสอบ ทำข้อสอบไม่ทันเวลาแต่ก็ทำ ส่งตามมาเรื่อยๆเรียกว่าการบ้าน ส่วนนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียน ข้อสอบก็ไม่สอบการบ้านก็ไม่ได้ทำ ก็มาที่หลังต้องมาขอข้อสอบไปทำการบ้านนะครับ จะได้รับรู้ว่ายังเอาใจใส่อยู่ยังขวนขวายอยู่ ผ่านไปแล้วแล้วไปผ่านไปแล้วแล้วไปก็ ถือว่าไม่ขวนขวาย ดูข้อสอบ ข้อสอบมีทั้งหมด สิบข้อ ข้อละสิบคะแนน เดี๋ยวไล่ไปตามลำดับเมื่อข้อสอบเป็นชั้นบาลีใหญ่แล้วก็ข้อสอบเป็นบาลี เฉพาะรุ่นปีหนึ่งนะมี มีคำแปลข้อสอบให้อย่างนี้นะ พอรุ่นปีสองขึ้นไปมีแต่บาลีล้วนๆอย่างนี้นะมีคำแปลให้ อันนี้จะได้รู้นายรู้วิธีแต่ก็แปลให้ฟังอยู่ แต่ว่าข้อสอบจะไม่มีแปล วงเล็บไว้ให้อย่างนี้มีแต่คำถามเป็นบาลีอย่างนี้เลย เพราะเป็นนักเรียนชั้นบาลี ก็เหมือนกับไปเรียนภาษาอังกฤษข้อสอบก็ต้องออกภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ออกข้อสอบเป็นภาษาไทยให้ฮะ ฝรั่งมา เรียนภาษาไทยข้อสอบก็ออกเป็นภาษาไทยไม่ได้ออกเป็นภาษาอังกฤษไทยฮะ อันนี้เรียนบาลีข้อสอบว่าเป็นบาลี เราก็ต้องอ่านแล้วให้รู้เรื่องเป็นบาลีเลยไม่ต้องมาเสียเวลาแปลอีก <coughs> ข้อหนึ่งถามว่า <coughs> โกสังระสันธินามะอะไรชื่อว่าสระสนธิ สังเขเปนะโดยย่ออธิปายวจนังคำอธิบาย ลิขาหิแปลว่าจงเขียน เขียนคำอธิบายมาโดยย่อ คำตอบ การต่ออักษรของบท ชื่อว่าสนธิ ส่วนสังระสนธิก็คือ การต่อสังระใช่ไหมเนี่ยครับอธิบายคลุมไปหมดแล้ว อธิบายย่อว่าการต่ออักษรที่เป็นสังระก็มีเป็นพยัญชนะก็มีเป็นนิคหิตก็มี ของบทหน้าและบทหลังที่ต่อเนื่องเป็นบทที่ต่อเป็นบทเดียวกันเพื่อประโยชน์สามอย่าง หนึ่งลดอักษรให้น้อย สองสวดง่ายสามรักษาฉันเพื่อให้ได้ตรงตามพระไตรปิฎกนะครับ นัสระสนธิก็คือต่อสระนะครับเพื่อต่อสระ ต่อสระเรียกว่าสระสนธิต่อพยัญชนะเรียกว่าพยัญชนะสนธิต่อนิคหิตก็เรียกว่านิคหิตสนธิ ส่วนปกติ แม้จะไม่ชื่อว่าสนธิแต่ในคัมภีร์ชั้นนี้ท่านก็ใส่ปกติไว้ด้วยเป็นสนธิชนิดหนึ่ง แม้แต่สัญญาวิธาน นะครับก็ถือว่าอยู่ในหมวดของสระสนธิเอ้ยอยู่ในหมวดของสนธิเพราะว่าบอกว่าต่ออักษรถ้าไม่รู้จักอักษรก่อนไม่รู้จะต่อตรงไหน ก็เลยให้รู้จักชื่ออักษรก่อน อันนี้โดยย่อนะโดยย่อ ต่อไปดูคะแนนเลยครับตอบเสร็จแล้วก็ลงคะแนนเลย ข้อสองเกนะสันธิการณโตปุเพสังรัมมหาชัญชนังวิโยชิตพัง พยัญชนะเป็นประธานพยัญชนะก็พยัญชนะ ต่อไปครับโสตุชเนหิหรือปัณฑิเตหิอันบัณฑิต ทั้งหลายวิโยชิตพังพึงแยกออกควรแยกออก สังรัมมหาจากสังระ ปุเพก่อน สันธิกรณโต ก่อน ก่อนทำสนธิเกนะเพราะเหตุอะไรในภาษาไทยก็เลยแปลจากข้างหน้าไปเกนะเพราะเหตุอะไรจึงควรแยกพยัญชนะออกจากสังระก่อนจะทำสนธิครับ คำตอบที่ถูกก็เมื่อจะทำสนธิท่านจะให้แยกพยัญชนะออกจากสังระก่อนเพื่อให้เห็นพยัญชนะและสังระได้อย่างชัดเจน แล้วทำการเปลี่ยนแปลงอักษรด้วยการลบอาเทศเป็นต้นจึงนำพยัญชนะเข้ามาประกอบกับสระหลังเพื่อต่อเข้าให้เป็นสนธิ แยกออกมาเพื่อจะให้เห็นพยัญชนะกับสระชัดเจน ว่าจะได้จัดการ อันนี้ถามสนธิกลางๆนะไม่ได้บอกว่าสังระสนธินะ บางทีแยกออกมาแล้วทำพยัญชนะบางทีแยกออกมาแล้วทำสังระ นะครับ ก็เรียกว่า แยกก่อนทำเพื่อให้ได้จัดการง่ายๆขึ้นเหมือนถอดดาบออกจากฝัก ถ้าดาบยังอยู่ในฝักไม่รู้จะไปฆ่าศัตรูบั่นคอศัตรูว่าจะฟันยังไง ก็ได้แต่เจ็บต้นคอเฉยๆเนี่ยตัดคอไม่เข้า ก็เลยถอดดาบเรียกว่าชักดาบออกมาก่อนแล้วค่อยฟันประมาณนี้นะ ต่อไปข้อสามกวจีนวาวาวิภาษาข้อนี้เตือนแล้วเตือนอีกเลยจะออกจะออกอยู่ นะก็คือ วาวิภาวจีนวาวาวิภาษาอิติเอเตสังสัทธานังวิเศสังวเทหิสาทเกนะสัทธิงวเทหิจงบอกวิเศสังซึ่งความแตกต่างกันวิเศษะไม่ได้แปลซึ่งความพิเศษนะครับแปลว่าความแตกต่างวิเศษะแปลว่าต่าง สัทธานังของศัพท์ทั้งหลายเอเตสังเหล่านี้อิติคือ กวจีนวาวาวิภาษาสัทธิงกับ สาทเกนะด้วย หลักฐานนะครับ ด้วยหลักฐานสาธกะสาธกสาธกคือยกหลักฐานมาอ้างอิง คำตอบก็นี่เลยครับแค่นี้เลยครับต่างกันอย่างนี้ ทั้งคาถาทั้งแปลต่างกันรู้ทันทีกวจินวาจะเอกัตถาเยพุเยเนกังรูปกาวาวิภาสาสมานัตถาปาเยโนพยะ พยะรูปกา กวจินวาก็จิด้วยนวาจะนวาด้วย เอกัตถามีอัดเดียวกันเยพุเยนะโดยมาก เอกรูปกาแสดงรูปเดียว ต่อไปครับวาวาด้วยวิภาษาวิภาษาด้วยสมานถามีอัดเหมือนกัน ปาเยนะโดยมาก อุพยะรูปกาแสดงสองรูปครับ แสดงรูปสำเร็จนะสองรูป อันนี้ต่างกันอย่างนี้ครับ เป็นคู่คู่ คู่นี้มีรูปเดียว ใช้อัดเดียวกันของจิกวจิกับตามนวากตัม อัดเดียวกันส่วนวากาวิภาษาก็ใช้อัดเดียวกัน แต่ว่าได้รูปสำเร็จสองรูปรูปจริงรูปทำก็มีรูปไม่ทำก็มีนั่นเองครับ ส่วนโกจิและนวามีแต่รูปทำครับทำกับไม่ทำเท่านั้นครับ รูปไหนทำก็ทำไปเลยรูปไหนไม่ทำก็ไม่ต้องทำเลย ส่วนวากวิภาษาเนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ลงคะแนน ข้อสี่ปริวัตเตหิสกภาสายอิมานิสุตตานิ ปริวัตเตหิ จงแปลหรือว่าจงกลับ นะจงกลับปริวัติแปลว่ากลับนะครับจงกลับอักษรนะปริวัตเตหิจงแปล อิมานิสุตตานิซึ่งบททั้งหลายเหล่านี้สกภาสายะด้วยภาษาของตน ที่ใช้สกภาษายะนะครับเพราะว่าคนมาเรียน มีหลายภาษาครับ คนไทยก็มี คน ลาวก็มี คนกัมพูชาก็มีครับ นั้นแปลไปแปลเป็นภาษาใครภาษามันไปเลยครับเมื่อสองปีที่แล้วก็มีพระลาว มาอยู่สองรูปมาเรียนทำข้อสอบอาจารย์เขียนภาษาไทยไม่เก่งให้ทำเขียนเป็นลาวมาเลยเดี๋ยวตรวจ เขียนเป็นตัวอักษรลาวมาแล้วก็ตรวจ เป็นลาวนี่แหละครับ มีห้าสูตรครับนี่ สังราสังเรโลปังแปลว่าเพราะสังระหลังลบสังระหน้า อันนี้ไม่มีบ้างนะ ต่อมาวาปังโรอสังรูปาเพราะ สละหลังจากเอาเข้าไปลบสละหลังจากสังระ ที่มีรูปไม่เหมือนกันบ้าง หลังจากสระที่มีรูปไม่เหมือนกันให้ลบสละหลังอันนี้มีบ้างเพราะมีวาอยู่ในนี้ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ลบก็มีไม่ลบก็มีนั่นเอง สามอีวันโนยังนวา ใส่สังเรมานะครับเพราะสังระหลังที่ต่างกัน อาเทศอิวันนะคืออีอีเป็นยะบ้าง ต่อมาสูตรยวตังครับ สูตรยวตังเนี่ยกำลังถึงนะครับสูตรยวตังนี่เป็นพยัญชนะสนธิสูตรวคันตังวาวเคเป็นนิกิสนธิถ้าใครตอบสองข้อนี้ไม่ถูกถือว่าได้คะแนน ได้คะแนนค่าเขียนนะครับโดยเฉลี่ยเอาจากที่นี่ครับ มันสามคะแนนแทนที่จะได้ ห้าห้าสูตรจะมีสิบคะแนนใช่ไหม ก็มาเหลือสามสูตรสิบคะแนนเหมือนเดิม แทนที่จะได้ข้อละสองคะแนนก็ได้ข้อละ สามจุดสาม คะแนนนะครับ ถ้าข้อสี่ข้อห้าไม่ถูกไม่เป็นไรเพราะว่ามันล่วงหน้าไปครับมันล่วงหน้าไป ต่อไป ข้อห้าปริวัตเตหิ จงแปลสกาภาษายะอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ด้วยภาษาของตนอวันนะโตสังโรธานีอันนี้ตั้งแต่สระสนธินะครับ แต่สระสนธิว่าสระ หลังกี่ตัวลบสระหน้าได้กี่ตัวกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะอวันนะโตสังโรธานีตีเววาทีวินาปะโรนะลุปะตัญญโตทีโคอาเสวาทิวิวัชชิโต หลังจากสระที่เป็นอวันนะคืออาอา จะไม่ถูกลบเว้น เพราะขอไปหลังจากสังระอวันนะคืออาอา จะไม่ถูกลบ เว้นอิธานิอิติอิวะและเอวะ เป็นต้น แล้วก็ หลังจากทีฆะนะครับหลังจากทีฆะขออภัยทีฆะสระที่อยู่หลังจาก สระทีฆะสระที่อยู่หลังจากสังระจะไม่ถูกลบยกเว้น อาสิและเอวะเป็นต้น หรือเราจะแปลให้ได้ภาษาอื่นจากนี้ก็ได้เช่น เว้น อ้าวขออภัยไม่ไม่เว้นอ่ะแปลโดยกลับข้างเลยก็ได้บอกว่า หลังจากสังระอะสระอา ลบเฉพาะ สระอิ และสระเอของอิธานิอิติเอวะและเอวะเท่านั้น อ่าอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็บอกว่า หลังจากที่ขออภัยหลังจากสังระ ให้ลบ เฉพาะสระอาและสระเอของอาสีและเอวะเท่านั้นหลังจากทีฆะนะ เนี่ยครับ ให้แปลตามนี้ก็ได้แปลแบบภาษาให้พอได้เรื่องท่านก็พอ แต่สงสัยจะทำไม่ได้ข้อนี้ และต่อมาครับ สหสาข้อหกสหสาธกะคาถายะสันธิวิธานประเพทังลิขาหิ ลิขาหิจงเขียนสันธิวิธานประเพทังซึ่งประเภทแห่งวิธีทำสนธิ สหพร้อมสาธกะคาถายะด้วยคาถาสาธกหลักฐาน จะเขียนเอาแบบ ของคัมภีร์ อะไรนะนยาสะ ฎีกาก็ได้ หรือจะเอาตามของเราก็ได้นะครับนะครับ โลปาเทโสจะอาคาโมวิกาโรปกติปิจะทิโครโสสัญโยโคติสันธิเพทาปกาสิตา วิธีการต่อสนธิท่านแสดงไว้แปดอย่างคือหนึ่งโลปะ เนี่ยครับตามนี้เลยครับ หรือไม่ไม่ต้องแปลก็ได้หนึ่งโลปะสองอาเทสะ สามอาคัมมะสี่วิการะห้าปกติหกทีฆะเจ็ดรัสสะแปดสัญโยคะอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องเขียนตัวนี้ก็ถือว่าถูกแล้ว นะไม่ต้องเขียนคำแปลก็ถูกนะครับ อ่ะลงคะแนน ผิดลำดับก็ไม่เป็นปัญหานะ ไม่เรียงลำดับก็ได้ขอให้ได้ครบแปดนะครับ ต่อมาข้อเจ็ด กะโรหิ อิเมสังสันธิปทานังปทัชเฉทัง กะโรหิจงกระทำปทัชเฉทังซึ่งการตัดบท สันธิปทานังของบทสนธิทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้อิติคือ ตีนิมานิวันเทหังจันโททะโยยานีทะตยาหังภควาติเสวะชันชนังอิจจาธิวัตโถ นี่ครับแยกให้แล้วตามนี้ หรือเขียนเป็นบรรทัดเดียวปรืดกันไปก็ช่างกันแล้วแต่ใส่คอมมาว่าแยกแยกแยกกันเอาไว้ ตีนิมานิตีนิอิมานิเอาว่าหน่อย ตีนิมานิ
อิมานิ
ตีนิอิมานิ
จันโททะโย จันทะโย ตยาหังเตอะหังสเววะโสเอวะอิจาทิอิติอาทิ วันเทหังวันเทอหังยานิทายานิอิทาภควาติภควาอิติพยัญชนะวิอัญชนังวัตโถโออัจโฉ
อันนี้เขาจะอ่านไปเป็นบรรทัดบรรทัดอย่างนี้ ต่อไปข้อแปดกะโรหิอิเมสังปทานังสันทิง กังโรหิจงกระทำสันทิงซึ่งการต่อ อิเมสังปทานัง แห่งบททั้งหลายเหล่านี้อิติคือ อธิคัมมา อธิอาคมายถาเอวะเป็นต้นอาว่า
อธิอาคมาอัชฌคมาภิกขุอาสเน
ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปด้านข้าง
ยะถายะเถวะยะถาริวะภิกขุอาสเนภิกขุวาสเนยะถาอิทังยะถาอิทังปฏิอัตตังปัจจัตตังมโนอัญญังมนุญญัง
มนุน
ธัมมันจเรตังอหังบรูมิตัมมหังบรูมิปุขังอัสสาปุขังสาจักขุอุทปาทิจักขุงอุทปาทิ
อันนี้ไม่ต้องต่อกันเป็นมนุนยัง ต่อไปข้อเก้าทำตัวรูปข้อสิบก็ทำตัวรูป ข้อละสองตัว ข้อเก้าทำตัวรูปอิติปิโสและยะโถทะเก อิติอิเมสังสันธิปทานังรูปสิทธิชนังกังโรหิ กังโรหิจงกระทำรูปสิทธิชนังซึ่งการสำเร็จแห่งรูปสันธิปทานังของบทสนธิทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้อิติคือ อิติปิโส ยะโถทะเก ทำรูปเอาทำ
อิติปิโสศัพท์เดิมคืออิติอปิแยก
อิติอปิโส ลืมเขียนโสไปใส่ เขียนโสด้วยเนี่ยพอมันเป็นโสอยู่ด้วยเนี่ย
อิติปิโสศัพท์เดิมคืออิติอปิโส แยกพยัญชนะตาออกจากสระอีด้วยปุพพมาโททิตามะสรังสเรนะวิโยชเยหลังจากสระอีลบสระอาด้วยวาปโรอสารูปารวมพยัญชนะตาเข้ากับสระอีหลังด้วยนเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอิติปิโส ยะโถทะเกศัพท์เดิมคือยะถาอุทะเก แยกพยัญชนะทาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโททิตามะสรังสเรนะวิโยชเยเพราะสระอุหลังลบสระอาหน้าด้วยสระสเลโลปังเมื่อลบสระหน้าแล้ววิการะสระเป็นโอด้วยวจ สวนังนุเต รวมพยัญชนะถาเข้ากับสระโอหลังด้วยนะเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็นยะโถทะเก
ข้อสิบสุดท้ายอเนติสลายตนังอิติอิเมสังสันธิปทานังรูปสิชนังกังโรหิกโรหิจงกระทำรูปสิชนังซึ่งรูปซึ่งความสำเร็จแห่งรูป สันธิปทานังแห่งบทสนธิทั้งหลายแห่งสนแห่งบทของสนธิทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้อิติคืออเนติสลายตนังสองรูป ทำ
อนุ
อเนติ
ศัพท์เดิมคืออนุเอติแยกพยัญชนะนาออกจากสระอุด้วยปุพพมโทธิตมสรังสเรนะวิโยชเยเพราะสระหลังอาเทศอุเป็นวะด้วยวะโมทุทันตานังรวมพยัญชนะวะเข้ากับสระเอหลังด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอเนติ
อเนอนะเวนั่นแหละ
อเนติ
ต่อไป
สลายตนังศัพท์เดิมคือชาอายตนังเพราะสระหลังลงละอาคมด้วยยาวมาทนาตาลาจาขมาอาเทศชาเป็นสะด้วยสะสัฉัสสะวารวมพยัญชนะละเข้ากับสระอาหลังด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสลายตนัง
เราจะลากับเราลิงเหมือนกันไม่ต่างกัน <coughs> อ่ะรวมคะแนน รวมคะแนน แล้วก็ปิด เข้าใหม่ มันจะได้ไม่ไปพ่วงกับที่เรียน จะได้ไม่งง